ใส่เขาบ้างเนี่ย พอดี เขาได้กดติดตาม subscribe เขาได้เงิน
กด Subscribe เปิด เดือดพุดๆเลยครับกำลังเดือดกำลังโมโหเลย แซ่บแซ่บแซ่บ
เราพอเอาอยู่แต่ว่า
50แล้ว
เหลือ50แล้วมั้ง
น้อยมัน50แม่50ว่า
บ่ค่อยมีคนเอาได้ดูราคาเล่นมา
มดมองคนอันนั้นได้คนเอาแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ Esan Thailand ครับเอาบรรยากาศการหาอยู่หากินครับ ตามหนองธรรมชาติวันนี้ลง มาหว่านแหกันครับไปชมกันเลย เนี่ยครับตอนนี้ กำลังไล่ปลาต้อนปลาครับ เพื่อจะให้มาตรงนี้ครับนี่ครับ เขาคอกตรงนี้อีกทีหนึ่ง ที่เราเตรียมไว้ น้ำลึกเท่าที่เห็นนะครับคนยืนนะ อันนี้เป็นหนองธรรมชาติครับ
หนักกว่านี้ตื่นแล้วมันจะลงเลยวะ
ตรงนี้นะทำเยาะไว้ได้นี่ เอาปลาเลยได้นี่
เอาอยาก
ตรงนี้นะทำเยาะไว้ได้
แมน
ว่า
นอนนอนนอนมันลวง
เนี่ยครับรวมพลัง
วัดกระดึงกระดึงดังด้วย
เสียอย่างเดียวปีเสียอย่างเดียวปีนี้ผมมีผักตก มีแต่ล้วนๆเลย ต้องผลของเขากลับมาเลย
วัดตัง
ชวน ชวนเอาดางตัวนั้นถึงเลยนุ่นเอาดางตัวนั้นต่อเลย
เอาไปฝั่งนู้นให้สุดก่อนวัด ฝั่งนี้เขาเอาตัวนี้ลง
ดึงยาวไว้สุดเลยตัวนั้นน่ะแล้วตัวนู้นค่อยขึ้นบน
ไปเลยนะ ผมยังไง มึงสีได้ปะเท้ามึงสีไปเลย
ย้ายลูกไว้ที่แรกไว้ของที่นี่
ของกัน
ไอ้ห่าเลย
ของไปวิ่งกันเนาะเอาอย่างงี้
<laughs> พันกัน โอ้ตัวนู้นสองสีเลย
เดี๋ยวเจ๊แหผมจะหนาว สามสี
สามสีเลย
ลุงชวนดึงตัวนี้ยาวมาก่อนนี่
มันของอยู่มันของอยู่ไม่ได้ใส่ย้ายไว้ที่แรกเลย
ของบอก
สองใจว่าไม่ถอด
เฮ้ยกันยศให้กัน กระโดดในเลยเนาะ บ่เมียนเอานี่ก่อนโอ้
โอ้ย
วัด
ไม่พร้อมเลยวัดเนี่ย
เอาก็นึกว่าจะเคาะนั่นแล้วเนาะ
โอ้
เจ้าของเขาทำดีแล้วเนาะมาวางไว้เลยแล้ว
ย
เอาผมต้องมีกับเบิ้งกันทีเนาะ
เอาลากไปดึงไปที่ลากบ้าน
โอ้ยตอนแรกไม่ได้เคลียร์ก่อนเนาะ เออไม่ได้เคลียร์ก็ออกก่อนจากกันก่อน
แบบนี้มึงเนี่ยที่เปิดให้ชีวิตเปิดเจ้าของในบ้า
โอ้นี่ดังใหม่ก็นี่โอ้ดังหลายปีแล้ว
ปีนี้มาซื้อไม้กันเลย
กระชับพื้นที่เรียบร้อย
ลงก็แล้วนะเลยวัดสมบูรณ์เลยวัดต่อไปเลย
เออลากไปสู้เลย
ลากไปสุดเลย
บ่พอเอาตัวนี้ต่อไป
เดี๋ยวเขา โอเค
เอาหน้าซอยแล้ว
ก็อย่างเยอะก็ไม่ได้นี่
เอาเข้ามา
โอ้ มันดูมาบ่ไป โอ้ยก็น้ำ ไป เอา เดี๋ยว โอ้มาเดี๋ยวมาไทยก็ เอาไปไทย โอ้ เอา ถึงยัง เอาเลยถึงยังเลย
เจ๊ใจการนั่งพูดเลยเด้อ
ถึงบนนอกเสือเขานี่
ถึงเชือกเอาไหนเอา
กำลังกระชับพื้นที่กันเต็มที่เลย
ถูกอ่ะ ตอนนี้มัน เขาหย่อนน้อยไปหน่อยนะ ถ้าหย่อนไม่อีกเชือกเรามันยาวอยู่มองดู
เปิดวัดเปิด
เอาตีนไปแล้วบน
ยัง
รับมันนี่ต้องมีรับบ่ พอโตทำไมมันนั้นยังไม่พอโต
ดึงไปไอ้มันไม่เลยได้บ่
เออไม่นะ
พี่จุบ่มึงไง เสือกสั้นบ่เอ๊ะเสือกนั่นเด้ต่อเลยเสือกนั่นน่ะ
เสือกคอนไม่บ่
ถ้ามันมันยังขับมาได้อยู่
โอ้ยไอ้เก่งหาแต่หอยบ่
โอ้ยเดี๋ยวเจ้า เสเวกล้องแล้วก็เดี๋ยวสิโยนหอยให้เด้อ
โอ้ยมาคักเนื้อหอยนี่
เด้อ
โอ้ยมันมีบ่ละหอยปีนี้หายากนะอยู่เด้อแถวบ้านก็ได้
บัวไข่มันหลาย
เอา
เอามันพบไปนี่มา
คนมันมักหอยมันจังซี่ได้ลุงหมาก
ถ้ามันมากมันว่า
หอยเพื่อนมาเลยดอกเจ๊ง
ว้ายหัวหน้าเผาเฮ็ดเด่นเฮ็ดอีหลีเยอะ
เอ๊ะตาคุณยาที่ไหน
หัวหน้านี่บ่
มันยังไง
มันหนักดิ
ว้าย ขนาดว่ามันลงถือปลามยังเต้นเฉยว่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มลงแล้วครับ เริ่มลงแหแล้ว
ช่องไหนเนาะนี่
สามปากเบื้องปากได้สิหมาน
เฮ้ยไปซื้อประตูเก่ง
นี่ยังไม่ทันหวาดเลยนะติดไม้แล้วเอาแหวางไว้เฉย
<laughs> แค่เริ่มต้นเอง
แค่เริ่มต้นเองนะนี่
เฮ้ยคอยว่าเอาขึ้นก้อนกระบอก
เนาะ
เอาขึ้นบ่เมดเลยจังสั่นแล้ว อ้าวมาแล้วหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มใหญ่ๆโอ้โห ไอช่อนไอช่อนครับมาแล้วเอ้าใส่ยัง
ปุ่นเอาเดี๋ยวจะพักเด้อจะเช่าจับเด้อ ปุ่นกระสอบใหญ่แม่ไข่ตัวนี้
โอ้ตัวใหญ่เลย มาแล้วครับแต้มแรก ปลาคอใหญ่เนี่ยครับหาอยู่หากินแบบธรรมชาติครับ
นั้นผมมาหันตัว ทางลงหนองกลางหนองผมลงไปที่แรกเห็นไหม
หากินง่ายๆเนี่ยครับ หากินง่ายๆชิวๆตามหนอง ธรรมชาติปลาธรรมชาติสวยๆ
ต้องกระสอบครึ่ง
ไอ้วิดีโอนะ คุณ ให้ปลาเนี่ยให้ปลาลง YouTube เนี่ยให้ลูกไส้เขามั้งเนี่ย พอดี เขาได้กดติดตาม subscribe เขาได้เงิน
กด Subscribe เปิดดูหน่อย
เพราะได้เงินเงยยูทูบเบอร์
ปุ่นจอยจะเป่า
เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อย มือสังหาร มือสังหารเฮ็ดก้อย เอาให้แซ่บเด้อ
โอ้บัดนี้มดแดงเฮาอยู่ไสน้อบัดนี้น้อ
โอ้ยมันก็อยู่แถวนี้แหละ อันนี้ก็พอได้กินอยู่ครับหมานอยู่ ปลาคอตัวใหญ่ๆ นั่น เห็ดหลาย โอ้ปลาดุกทองน้ำได้นี่เนาะ ตัวใหญ่ขนาดเลย
อยู่ ไข่น้ำเหนียวนั่น
มันไข่ได้เนี่ยปลาดุก ปลาดุกกับไข่ ปลาดุกหนองบ่แม่นปลาดุกหน้า
ปลาดุกหวย
ปลาดุกห้วย
หมดแรงหมดแรงเอาที่ไหนได้ละที่ท้องยาง
อ๋ออันนี้ก็เริ่มย่างแล้วเด้อ
หาหมอลูกคนก่อน เอาหมอเลยนะลูก เดี๋ยว
เอาตอนนั้นใส่
เริ่มย่างแล้ว
เลยไปเอาใส่
ครับ
ตัวเดียวเลยไปบ่
ครับ พุ่น ไปเบิ่งของเขามาก่อนมุ้งข้าวปลาจับปลา
มีตัวประหลาดด้วย ว้าวเริ่มเดือดแล้ว ต้มปลา เดือดพุดๆเลยครับกำลังเดือดกำลังโมโหเลย แซ่บแซ่บแซ่บ ปลาย่างดำไปนิดนึง ไฟมันแรงไปนิดนึงครับมันเลยดำ พร้อมแล้วไอ้นี่ ก้อยปลาครับปลาขาว ราบปลาขาวครับ แซ่บๆราบปลาใส่ มดแดง
เทียบใช่หรือว่าเทียบใช่ไหม
ก็ต้องรีบพ้นขาดุนแล้ว
มาฮอแล้ว
สั่งก็ มาอยู่พุ่นหรอก
พูดแล้วมันมาแล้วมันวะ
วัดข้าวเหนียวมาไว้
นี่โตเดต่ำนี่เงามันเด้
อันนี้เอาใส่อะไรดิ
นี่เงามันอยู่ตรงนี้
เอานี่แหละว่างในหม้อ
เอางี้เลยบ่
เออเอานี่แหละ
ผมจานใส่บ่
มันสำคัญนี่จะไปเข้าสายไปพุ่น
จะไหลไปอยู่ตัว เนี่ยบ่เท่า
อันมันกันนั้น
นี่ เก็บเฮานี่ เอาตัวนี้ใส่นี่เลยก็ได้ตัวสิ ครับ
มึงนึงคือบริยืนเนี่ยแหละแน่บ่เห็นได้ยืนเนี่ย
ได้เอาสมพงษ์มาละได้มัวสมพงษ์มัวประหลัดมัวเอาเป็นไปอะในกระดาษกาไป
นี่อย่างว่าวัดครับ
กระดูกตัวนั้นคือ ได้จำเลย
ไอ้บืนกับบืนเขาบืนแกมองไอ้เขาบ้องบืนเธอไม่บ้องบืนตรงแกวัดที่
ฮะ
บ้องบืนตรงแกนเอาโดตรงไปบืนเอาโดบืนปันตา
มันเท่าไหร่เนี่ย ผมดีเว้ย
ถ้าจะให้คมกว่านี้ไม่ต้องเอาพีออกเลย
โอ้มันอยู่กับคนฝีมือเนาะ
ดอกมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วแต่มันก็คนเห็นอยู่แล้ว คนเห็นจับเห็นจับพัน
ยังมา
แต่บอกว่าไม่อร่อยต่อไปเขาจะไม่ทำให้กินแล้ว
แซ่บ
ระยะนี้บ่เหลือแหละว่าบ่แซ่บนี่อยู่เบิ่ง เบิ่งเวลานี่ กินข้าวมื้อแลงบ่สิว่าเมียคือบ่กินข้าวนำเขาอยู่ไว้ กินไปแล้วเสย อื่นกินข้าวยากแท้เดี๋ยวฮะ
หายผู้หญิงสิ เดี๋ยวมันนี่น้ำเลิกน้ำเด้อบัดนี้
ผมเอาเราบ้าง ผู้ใดสูงๆเนี่ยเขา ไปดันเอา
ผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ลงมีเดียวแล้วคนตรงคลอง
ผู้เดียวอยู่แต่บ่เคยหว่านแหบ่เคยลงน้ำดู ก็มีมื้อนี้แหละตั้ง10 ปีแล้วบ่ที่ว่าได้มาหว่านแหใส่ห้วยนี่
ไปปีไปสุปีแล้ว
แหหน่อย
ปีได้สิไปนำบ่นำ
ฮะ อะไร นี่ที่หมอเฮา
โอ้ยเหลือเยอะแยะเลยเอาตักไปเถอะ เอาตักตักตัก วัด
ไปเรื่อยไปเรื่อยมาเฮาไปเรื่อยแก้มไปเรื่อยมาเฮากิน เดี๋ยว
ยังไปเรื่อยไปเรื่อยเจ้าหวานบ้าบ่หัน
เอาไว้นะตักเลยเลยเลย
หมอนี่สั้นเฮาสิว่าเฝ้ากินเฝ้าลงห่วยบ่เฮา
จะบอกว่ากินไปเรื่อย
ทั้งหมดแล้ว
คนพอได้ยินหมดแล้ว
กินไปเรื่อยกินให้มันเย็นแล้วก็แล้ว
พอพอพอ น้ำลงเลย
เอาลง
เอาไว้
อยู่บงนี่ก็ลอยนึงไปไกลก็ลอยนึง
ก็พอเอาอยู่ทำงานตรงนี้
50แล้ว
เหลือ50แล้วบ่
50แม่50ว่า
บ่ค่อยมีคนเอาได้ดูราคาเล่นมา
มัดมันคนอันนั้นเด้มันเอาแล้ว
เขารำคาญ เขารำคาญน่ะสิที่นี่เลยเขารำคาญ
เยอะเดี๋ยวไม่จมน้
ทำมาแต่ตัวจิ๊บจิ๊บรุ่นแบบ ออกมาจากเลื่อนหอยจริงออกมาว่าลุงไปส่งแน่นั่นว่าเออ
ต้องคือเนาะ
เอาจังสั้นบ่เอาจังสั้นบ่
เอา หน้าใกล้ไหนคันช่วยเขาว่า
ก็จังสั้นก็ ถ้ามันมีมาสองคนก็โทรบอกคอยแน่
เออ
นึกว่าจะห้ามกัน
เก็บรอฟังกับสี
เสียหลังมือเลยบ่
พอแล้ว
ว่าสำคัญก็เสียว่าเสียลุกขึ้น
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว อยู่มันแล้ว
เต็มเต็มเต็ม
เดี๋ยวเอาเพื่อให้มื้อแรงกินกับเขาเนี่ยเขาจะว่าคุณ บ่กิน
กินน้ำมันบ่เออ
เดี๋ยวกินเขาทงแซ่บเอาหม้อให้คือว่าที่ล่ะ
เว้ย เจ๊ เฮ้ผมอยู่หน้ารางเด้อ
บอกก่อนนะ
เฮ้เจ้าเลย บ่เฮ้เสีเลย
แหเสียตัวนี้เดี๋ยวมันจะเอาต้น
บ่เฮ้ทีแล้วเฮ้ทีแล้ว
แค่ว่าเท่านั้นแหละ
ตัวนี้ละตัวนั้นแหน้อยแหวัดแห
เออจะมาแล้วแค่ที่มันมีสอง
บ่เฮ้ทีสี
ตัวใดทีตัวใดห่างตัวใดเบิ่งไปมากล้องไว้มึงนี่สองตัวเจ้าเอาไปมึงนี่มันมา
เออ
นี่ตัวนี้ให้ผมเจ้าไปบ่ถือ
ตัวนั้นของอาวัด
เจ้าไปบ่ถือ
เออตัวนี้เคยว่าของเจ้าแล้วคอยอ่านเบิ่งแล้วตัวนั้น
ว่าเป็นยังว่าเป็นยังอยู่นี่ละไม่ได้รู้ใส่แล้วฮะ
ไปใส่รถ
เนี่ยแล้วผม
อื แต่ว่าของเจ้าละต้น
ที่ลังบกบ่ได้นี่
ไปมาไล่ เจ้าแฮทีเจ้าแฮทีบ่แม่นแฮทีนะ
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน อยู่ไฟขวา
ตอนนั้น แฮหน่อยค่อยวัน ของอวัตวันจัดแจดต้นนั้นน่ะว่าเข้าแดงๆอ่ะ
เผาบุกเผาบุกเผาบุกเผาไปมึงเฮา
เดี๋ยวสิท
มันบ่มีเวลาเนี่ยทำเท่นะ
ทำแท้
เฝ้ากินเขาเฮาเฝ้ากินเขากินเขาเราบุกเลยเด้
จะเป็นตกคำอะไรแถวนี้
กระไฟว่าหยัง
หมดยาอยู่ใส่เนาะ
ำโอ้อีกถึงอีกใช่ไหมวะ
ตรงนี้ที่ไปเด้อ
ไผ
เฮ็ดตัวนั้นที่ว่า เดี๋ยวเขาจะเอาเฮ็ดตัวนี้นะ
นี่ลุงเขาเต็มอยู่
ขาวน้อยเฉย วัดปลาขาวน้อยน้ำตูนหนองวัดบ้าน
อุ้ยลุงเก่งลงทั่วเขียวแล้วเว้ย เมื่อกี้ยางพาน
ไม่ใช่มันกลัวกล้องหรือเปล่า
กล้อง
ปีที่แล้วมันไม่มีกล้องเราได้ไปเลย
มันเริ่มต้นไทย
สงสัย
ฟ้ามันกล้าออกกล้องเหรอ
ดึงหนารอ
มันอายวะ
มันอายกล้องแน่เลย
อายกล้อง
ที่เราตรง
โอ้ยจังหวะ อย่าไปบอกเขาเด้อว่าได้น้อย
กูที่แปลย่อหันแล้วก็แล้วเนาะ
ปลาเข็งสาลาแล้วนี่แม่นบ่
โน่ดู แปลย่อ เข้านั่นเนาะน้อยๆนั่น